สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่ผ่านมา รายการที่มีแขกรับเชิญคือท่านดอกเตอร์ดำรงศักดิ์ ทองสม พรนะครับ ก็ได้รับความสนใจไม่น้อย ไม่น่าเชื่อครับเส้นทางชีวิตจากสิบเอก ครับดร เราคงได้ประสบการณ์ชีวิตที่น่าสนใจ วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายครับ ที่เราจะสรุปรวบยอด <coughs> ว่า เส้นทาง อาชีวศึกษา นะครับซึ่ง น่าสนใจแล้วก็ความจริง ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการนำมาสนทนา แต่ก็ถือเป็นการตอกย้ำ ประเด็นที่น่าสนใจ โดยใช้ชื่อว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยน เรียนเพื่อเป็นเจ้าคนนายคน พักสักครู่ครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับรายการรักเมืองไทย <coughs> ยินดีต้อนรับท่านดอกเตอร์ดำรงศักดิ์ทองสมพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านเสวัญชรครับ
ครับก็ขอบคุณและวันนี้คงจะเป็นบทสรุปของเรื่องราวที่ท่านดอกเตอร์ได้ นำมาถ่ายทอดเส้นทางชีวิต นะครับซึ่ง เป็นเรื่องของการ เลือกเส้นทาง ตั้งแต่ จบมัธยม ในเรื่องของที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับผมอยากจะโยงไปถึงตามที่กำหนดหัวข้อว่า ความเชื่อในสังคมไทยจะถูกหรือผิดก็แล้วแต่ แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ค่านิยมของคนรุ่นผมเนี่ยนะครับ อยากให้ลูกหลาน เรียนหนังสือเพื่อไปทำงานนั่งโต๊ะ นะฮะเป็นเจ้าคนนายคนไม่ต้องไปลงแรง นะครับแต่ว่าปัจจุบันสภาพสังคมเปลี่ยนไปเยอะ นะฮะท่านดรเองผ่านเส้นทางนี้มาโดยตรง มีความเห็นยังไงกับ ความเชื่อในเรื่อง เรียนให้เป็นเจ้าคนนายคนรังเกียจ การลงมือทำงานนะฮะจะเรียกว่าเป็นผู้ใช้แรงงานก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเชิญครับ
ครับครับท่านเสครับอ่าจากประสบการณ์ผมนะครับว่า อ่าถ้าเกิดว่าในการทำงานในภาคอุตสาหกรรมนี้นะครับการ อ่า รูปแบบที่เราเคยทำกันมาก็คือถ้าเกิดว่าเราเรียนสูงๆเราก็มาถึงสั่งสั่งสั่งงานอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่สามารถ success สำหรับโมเดลในปัจจุบันได้นะครับหมายความว่า ผมมองว่า ทุกฝ่ายจะต้องต้องก็คือ ทุกคนจะต้องมีงานของตัวเองต้องทำแล้วก็ หมายความว่าถ้าเราจะทำงานที่ ที่มัน challenge หรือว่าที่มัน ซับซ้อน ไม่ว่าทีมงานหรือหัวหน้างานก็ต้องมีรายละเอียดที่ต้องทำแล้วก็ต้องรู้จริงนะครับต้องลงมือทำได้ นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเราไม่รู้จริงเราเราเรียนมา เพื่อมาสั่งงานอย่างเดียว งานก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าทีมงานหรือว่าองค์กรก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นผมคิดว่า รูปแบบที่มานั่งโต๊ะสั่งแล้วก็ ไม่รู้รายละเอียดหรือว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำมาก่อนเนี่ย อาจจะไม่ไม่ ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ได้ในขั้นสูงได้นะครับ
ท่านดร
จาก ประสบครับ
เคยเล่าให้ผมฟังถึงท่านดรเองก็เคยไปศึกษาต่อที่เยอรมัน แล้วก็เล่าให้ผมฟัง ถึงเรื่องของการเชื่อมโยงกว่าจะมาเป็นผู้บริหารกับการที่ ไม่ได้เรียนจบมาเป็น ปริญญาตรีเป็นด็อกเตอร์แล้วก็มาเป็นหัวหน้าเลยแต่ ระบบการศึกษาเขาทำให้ คนเริ่มมาตั้งแต่การใช้ แรงงาน
ครับเอ่อเหมือนที่เยอรมันอย่างนี้นะครับอ่าระบบการศึกษาเขาอ่าเขาเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนครับเช่น เอ่อคนจะเป็นวิศวกรเนี่ยสามารถเป็นวิศวกรโดยการเรียนหนังสือแบบต่อเนื่องเลยนะครับก็คือจบมัธยมแล้วก็เรียนมหาลัยเป็นภาคทฤษฎี เขาเขาก็รู้ปฏิบัติด้วยแต่เขาก็จะเน้นทฤษฎีนะครับ เสร็จแล้ว ก็จบมาก็สามารถมา ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าในบริษัทได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งบางคนที่ไม่ถนัดด้านนั้น เขาจบมัธยมแล้วเขาสามารถไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมสักสองปีแล้วค่อยมาเรียนเขาคล้ายๆ กับ วิทยาลัยเทคนิคบ้านเราเขาเรียก Fachhochschule เดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็น
อืม
University of Applied Science นะครับ
ครับ
ก็คือก็เป็น part engineer ได้เหมือนกันแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นกึ่งๆว่าเป็น engineer ภาคปฏิบัติก็คนพวกนี้จะลงงานภาคปฏิบัติได้เก่ง
อืม ครับ
นะครับแล้วอีก part หนึ่งนะครับที่ผมทราบจากเพื่อนสมัยนั้นเนี่ยผมไปอยู่ที่มิวนิกเนี่ยก็จะมีเพื่อนจากบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู เขามาเขาบอกว่าเขาไม่เคยเข้ามหาลัยเลยเขา
อืม
จบมัธยมแล้วก็เข้ามาทำงานใน บี เอ็มดับเบิลยู
อืม
ทำงานเป็น เป็นคนงานเป็นช่างเทคนิคแล้วก็ไต่ขึ้นมาเป็น
อืม อืม
engineer อายุเขาก็ยังน้อยนะครับสมัยนั้นเขาก็คงอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมเขาบอกว่าเขาสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็น
ครับ ครับ อืม
engineer จากภาคปฏิบัติได้ดังนั้นจะเห็นว่าเขาแบ่งงานกันทำเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อแบ่งกันแล้วเนี่ยทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้นะครับ
อืม อืม
ก็คือเป็นวิศวกรที่มามี part ที่ต่างกันนะครับ
ครับครับ เอ่อผมเล่าเสริมเลยนะครับ กองทัพเยอรมันในโดยเฉพาะในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะถูกจะผิดทางการเมืองก็เรื่องหนึ่งนะฮะแต่จัดได้ว่าเป็นกองทัพที่มีประสิทธิภาพ มากที่สุดในโลกในยุคนั้น ผมอ่านประวัติชีวิตของนายทหาร โดยเฉพาะท่านที่เข้าร่วมเปลี่ยนแปลงการปกครองที่จบจากโรงเรียนนายร้อยเยอรมันเจ้าคุณพหลก็ดีนะ พระยาทรงสุรเดช นะพระยาศรีสิทธิสงครามเนี่ย จบจากโรงเรียนนายร้อยเยอรมัน และท่านก็บันทึกว่าพอจบปั๊บเนี่ยเป็นร้อยตรี แล้วก็จะถูกส่งไปอยู่หน่วย แต่งานแรกที่จะทำเนี่ย ก็คือเป็นผู้บังคับหมู่ครับ ทำหน้าที่เหมือนผู้บังคับหมู่ แล้วก็ขยับเป็นผู้บังคับหมวดผู้บังคับกองร้อยมาตามลำดับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ทั้ง แนวทางการศึกษาของทหารอาชีพกับวิศวกรแล้วกันเนี่ย มันเหมือนกันเลยนะ ครับอ่าก็ก็
เขาเขาเขาผมเข้าใจว่าโดยหลักปรัชญาเขาจะเป็นอย่างนั้นครับหมายถึงว่าเขาจะต้องทำเป็นตั้งแต่พื้นฐานจนถึง
ครับ ครับ
อ่า ต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ คราวนี้ย้อนมาถึงระบบการศึกษาบ้านเราเนี่ยนะฮะ เห็นได้ชัดเจนว่าต่างกันเลย คนที่จะมาเป็นวิศวกรก็ต้อง เรียนให้จบอย่างน้อยปริญญาตรี นะฮะส่วนคนที่จะมาเป็น ลงมือลงแรงเป็นผู้ใช้แรงงาน อย่างมากก็จบด้านอาชีวะจะเป็นปวชปวสก็แล้วแต่
ครับ
ฟังจากท่านด็อกเตอร์เนี่ย เมื่อเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยของเยอรมันเนี่ยโอกาสที่แม้คุณจะ ไม่ได้จบปริญญาตรีแต่คุณมาทำงานแล้วคุณมี พัฒนาการซึ่งได้รับการส่งเสริมผมเชื่อว่าทั้งจากรัฐและก็ภาคเอกชนเนี่ยมองเห็นข้อแตกต่างอันนี้ไหมครับและก็มีข้อแนะนำอย่างไรครับ
ครับ เอ่อเขา เขาสามารถเอ่อเอ่อก้าวหน้าได้โดยจากการทำงานแล้วก็ฝึกฝีมือใช่ไหมครับหมายถึงว่าทั้งความรู้ด้วยเรียนรู้จากงานภาคปฏิบัติจริงนะครับ ดังนั้นเอ่อเราจะเห็นว่า ช่องว่างนะครับช่องว่างระหว่างฟังก์ชันงานของคนเยอรมันเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับหมายความว่าเขาจะแบ่งงานกันทำเขาจะรู้หน้าที่ว่าหน้าที่ของเขาจะต้องทำอะไรใช่ไหมครับดังนั้นพอเขาเรียนรู้ตรงนั้นเนี่ย อ่าเขาก็สามารถเก่งขึ้นได้ โดยที่ให้คุณค่ากับ ปริญญาบัตรน้อยน้อยกว่าเรานะครับของเราเนี่ยจะให้คุณค่ากับปริญญาบัตรค่อนข้างสูง
อืมอืม ครับ
ดังนั้น ของเราก็จะเห็นว่า สมัยก่อนผมคิดว่าสมัยนี้ยังเป็นนะครับนิยมส่งลูกไปมหาลัยดีๆแล้วก็อาจจะส่งไปเรียนเมืองนอกเพื่อให้ได้
ครับ อืม
อันดับแรกคือต้องได้ปริญญาบัตรมา
ครับ
แล้วก็เราก็จะให้คุณค่าตรงนั้นค่อนข้างสูง
อืม
นะครับครับ
เราคง ไม่อยากจะ ไปไกลกว่านี้นะครับว่าจะต้องแนะนำว่ารัฐบาลต้องทำหนึ่งสองสามย้อนกลับมา ประสบการณ์ทำงานของท่านด็อกเตอร์ ใน ธุรกิจภาคเอกชนเนี่ย ได้เห็นแนวทางที่ภาคธุรกิจเอกชนเขาส่งเสริมคนของเขาให้อัปเกรด ผ่านระบบการศึกษา เหมือนอย่างที่ดร.ก็ได้มีโอกาสในนี้นะครับ
ครับ
แต่อาจจะไม่มาจาก ภาค จ้างงานโดยตรงแต่มาจากความพยายามส่วนตัวดร.เห็นปรากฏการณ์เหล่านี้ใน องค์กรธุรกิจภาคเอกชนบ้านเราไหมครับ
ครับ ผมยกตัวอย่างที่ที่บริษัทที่ซีเกตเลยนะครับท่านเสครับ เรามีเลยครับก็คือว่า เราจะส่งเสริมให้คนไปเรียนต่อนะครับ น้องๆอ่าน้องๆที่เป็น คนงานนะครับเขาสามารถไปเรียนต่อวันเสาร์อาทิตย์ไปเรียนปวสไปเรียนปวสนะครับเขาจบสมมติว่าเขาจบม หก มาเขาก็ไปเรียนปวสเขาก็สามารถมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็น technician เป็นช่างเทคนิคได้ ส่วนวิศวกรเนี่ยนะครับอันนี้ทำเป็นระบบเลยครับก็คือว่า บริษัทเนี่ยก็จะลิงก์กับทางที่โคราชก็จะมี มหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับทางกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลิงก์กับทางพระจอมเกล้าลาดกระบังก็คือก็จะให้ทุนมาเพื่อให้คนของเราไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ คราวนี้ก็ พวกนี้นะครับก็คือ น้องๆไม่ต้องลาออกไปนะครับก็คือเรียนจบปริญญาตรีมาทำงานแล้วก็ไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอก จะเรียกว่านอกเวลาก็ได้บางครั้งบริษัทอาจจะต้องไปในเวลาเป็นบางครั้งก็ไม่มีปัญหาครับบริษัทสนับสนุนแล้วได้ทุนเต็มนะครับได้ทุนเต็มจำนวนโดยที่เขาไม่ต้องออกเงินใช่ไหมครับ ผมผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ตรงนี้เพราะว่า คอยเป็นกรรมการแล้วก็รวมทั้งเป็น co-advisor ให้กับน้องๆในบริษัทเนี่ย มีคนที่จบเรียน โทกับผมเนี่ยสี่คนจบปริญญาเอกถึงสี่คนนะครับที่ลาดกระบังครับครับผมเป็น co-advisor ให้เขาในการทำวิจัย แล้วก็ รวมทั้งเรามีที่แบบว่า นักศึกษาจากข้างนอกนะครับเรียนปริญญาโทที่ขอนแก่นเรียนปริญญาโทที่ลาดกระบัง เราก็เอามาอยู่กับเรา หมายถึงว่ามาอยู่ หกเดือนอย่างนี้นะครับถ้าเป็นเรียนปริญญาเอกนี่เราเคยเอามาอยู่กับเรา อยู่ที่มหาลัยก่อนหนึ่งปีแรกหลังจากนั้นมาอยู่กับซีเกต ปีครึ่งนะครับอยู่ที่นี่ปีครึ่ง แล้วเนื่องจากว่าเขารับทุนสมัยก่อนเราจะมีสควก็คือเดี๋ยวนะครับ ผมไม่แน่ใจภาษาไทยเรียกอะไรก็คือ Thailand Research Fund นะครับเป็นเป็นเดี๋ยวนี้รวมกับวชรวมวิจัยแห่งชาติทุนเนี่ยให้ครึ่งๆนะครับปริญญาเอกเนี่ยของ co-funding ของ Seagate กับสคว ยอดเงินน่าจะประมาณล้านล้านล้านหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อทุนนะครับ ห้าทุนต่อปีนะครับตอนนั้น Seagate ให้ห้าห้าทุนต่อปีเป็นระยะเวลาห้าปีนะครับ เราก็ทั้งคนใน Seagate เองทั้งน้องข้างนอกอ่าเรียนปริญญาเอกถ้าเป็นคนข้างนอกก็ ที่มาอยู่กับผมนะครับก็มาอยู่กับผมปีครึ่งอยู่ที่มหาลัยหนึ่งปีมาอยู่กับผมปีครึ่งแล้วเราก็ส่งไปอยู่ที่อเมริกาอีกเจ็ดเดือนนะครับ กับเช่นไปอยู่ที่ Georgia Tech ไปอยู่ที่ U of Minnesota Twin City นะครับ พอเขาจบกลับมา บางคนมีบางคนนะครับเขาไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่ว่าก็มีหลายคนที่ก็มาเป็น อาร์ แอนด์ ดี Engineer ของ Seagate เลยนะครับ ครับแต่ว่าเขาไม่ติดทุนนะครับท่านเสครับ
ครับ
เขาเขาไปทำงานที่ไหนก็ได้ถือว่าเราสร้างสร้างคนให้กับประเทศชาติก็ได้
ครับ บริษัทคิดยังไงครับ ว่าสร้างคนขึ้นมา แล้วเขาก็ไม่ได้ทำงานให้บริษัท เขาคิดยังไงครับ ถือเป็นการขาดทุนหรือได้กำไรหรือได้ประโยชน์ต่อส่วนรวม
จริงๆ จริงๆแนวคิดบริษัทเนี่ยนะครับเนื่องเนื่องจาก ซีเกตเนี่ยเราบอกว่าเราห้ามมี bonding หมายถึงห้ามมี contract เพราะว่ามันไม่ยุติธรรมกับพนักงานนะครับ คราวนี้เราให้ทุนแล้วเนี่ยถือว่า
อืม
โดยธรรมชาตินะครับเขาคุ้นเคยกับเราเนี่ย เขามักจะอยู่กับเราต่อนะครับ
อืม
แต่ในกรณีที่เขาไม่อยู่กับเราเช่นไปเป็นอาจารย์มหาลัยเราก็ถือว่าเราสร้างบุคลากรให้กับประเทศชาติใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วหลายๆคนเนี่ยเขาไปอยู่มหาลัย เขาก็ยังมาทำวิจัยยังส่งนักศึกษามาฝึกงานที่บริษัทมันก็เป็นการสร้าง
อืมอืม
พูลของ talent ให้กับประเทศนะครับหมายถึงสร้างบุคลากรให้กับประเทศชาตินะครับ
อืมอืม ผมนึกถึงเรื่องเล่าของท่านด็อกเตอร์ตอนที่จบเป็น ในสิบแล้วแล้วทำงานที่ หน่วยงานของสรรพาวุธผมเรียกไม่ถูกนะ
ครับ
แล้วก็ ในหน่วยงาน ที่ด็อกเตอร์ทำงานเป็นประสบการณ์เดียวกันเลยนะ นะครับแล้วก็ตอบคำถามผมหมดเลยว่าเขาสนับสนุนเจ้านายให้กำลังใจเปิดโอกาสให้ไปเรียนได้
ครับครับ
แล้วก็ไม่รู้สึกว่าจบมาแล้วไม่มาทำงานให้กับกองทัพก็ถือเป็นการสร้างบุคลากร นี่เป็นความคิดที่เปิดกว้าง นะครับแล้วก็น่าน่าชื่นชม
ครับ
คราวนี้ผมอยากจะถามดรว่า แล้วมีองค์กรธุรกิจ นะอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ที่มีความคิดอย่างนี้ดรพอทราบไหมครับ
อ่าผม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 คิดว่ามีหลายๆที่นะครับท่านเสกครับที่ทำแบบนี้นะครับเหมือนเหมือนบริษัทอ่าคู่แข่งของ
อืม
Seagate เนี่ยนะครับ Western Digital เนี่ยนะครับผมจำได้สมัยผมเรียนที่
ครับ
เอ ไอ ที นะครับตอนนั้นผมเรียนตรีเอกแล้วแล้วก็ทำงานอยู่ที่ Seagate ด้วยนะครับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเขาก็ เคยเอานักพนักงานของเขานะครับ engineer เนี่ยมาเรียนที่อันนั้นเขาจัดเลยนะครับว่า
อืม
เรียนหนึ่งวันเป็นวันธรรมดาหนึ่งวันและวันเสาร์อีกหนึ่งวัน
อืม
โดยบริษัทจ่ายเงิน
อืม
แต่เนื่องจากค่าเรียนที่ เอ ที ค่อนข้างแพงผมจำได้เลยว่า เขาจ่ายเงินกันเป็น สามสี่สิบ ล้านเลยนะครับเพื่อให้พนักงานของเขาสามสิบคนมาเรียนปริญญาโทหรือเรียนตรีเอกนะครับก็เป็นการสร้างบุคลากรให้กับบริษัท
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ เหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเป็น up skill ของคนในบริษัทใช่ไหมครับ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันเมื่อคนเหล่านั้นอ่า อ่าอยู่ในองค์กรหรือออกจากองค์กรแล้วเขาก็เป็นยังเป็นบุคลากรของชาติก็เป็นการสร้างบุคลากรให้กับประเทศชาติ
ครับ ครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสำหรับเบรกนี้ผมทิ้งคำถามไว้แล้วกัน ว่า ประสบการณ์ของดร.เล่า นะนโยบายของบริษัทเอกชน นะครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อ บริษัทเองแล้วก็ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวมเนี่ย การสนับสนุนจากภาครัฐ ควรมีอย่างไร ไอ้ควรมีนะควรมีแน่นะครับแต่อย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาฟัง ทัศนะของท่านด็อกเตอร์ครับพักสักครู่ครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับกลับมาสู่คำถามที่ทิ้งไว้ รัฐ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมความพยายามของบริษัทในการสร้างในการพัฒนา อัปเกรดพนักงานของบริษัท รัฐ มีอะไรช่วยเหลือบ้างครับ
ครับอ่าจริงๆสมัยก่อนนะครับท่านเส เมื่อเหมือนที่บริษัททำวิจัยร่วมกับทางสกวหมายถึงสร้างคนร่วมกับสกวเนี่ยนะครับ ทาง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 หน่วยงานของรัฐนี่ก็คือสกวก็จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะครับหมายถึงให้ทุนคนละครึ่งกันเลยนะครับ
อืม
หรือถ้าเป็นปริญญาเอกนะครับถ้าเป็นปริญญาโทนี่สมมุติทุนสามแสนเนี่ยบริษัทจ่ายแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ ที่เหลืออ่าที่เหลือในทางหน่วยงานของรัฐจ่ายนะครับ
อืม อืม
เพื่อสร้างคนนะครับเขาเขามีทุนตรงนี้อยู่ เพราะว่า ทุนตรงนี้เนี่ย มันมันมันดีกว่าที่จะให้ทุนกับมหาลัยโดยตรงด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเป็นการสร้างคนผ่านบริษัทหมายความว่าน้องๆที่เรียนหนังสือเนี่ยได้ทำวิจัยร่วมกับบริษัท
อืม
ซึ่งมีอุปกรณ์มี material ต่างๆให้เขาเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งการได้ทำตรงเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ที่ที่ ที่มากกว่าที่ในมหาลัยใช่ไหมครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ตรงรวมทั้งได้เทคโนโลยีที่มันทันสมัยใช่ไหมครับอุปกรณ์ต่างๆทันสมัยเนี่ย ก็จะทำให้เขาเนี่ย สามารถต่อยอดได้หลังจากจบการศึกษานะครับ
ครับ ครับ คำถามสุดท้ายครับพูดถึงโรงเรียนระดับปวช ปวส โรงเรียนอาชีวะขออนุญาตเรียกรวมๆอย่างนี้นะฮะมีมากมายนะครับ บางแห่งเนี่ยผมเห็นขับรถผ่านไปเนี่ย ระดับอำเภอยังมีเลยแล้วก็เห็นมีเด็กไปเรียนกันมากมายเนี่ย อาจารย์มีความเอ่อด็อกเตอร์มีความคิดอย่างไรครับมาอยู่ใน จุดในพื้นที่ที่ เรียนแล้ว มีอนาคตมาทำงานได้จริงเนี่ยเราควรจะปรับ แนวทางหรือระบบอาชีวศึกษาบ้านเราอย่างไรบ้างไหมครับ มีเวลาสักสามนาที
ครับ จากมุมมองของผมนะครับท่านเสครับจริงๆ ทางภาครัฐเองเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาการศึกษาในส่วนของอาชีวศึกษาบ้านเรา เป็นเป็นการเร่งด่วนนะครับเพราะว่าจะบอกว่าณตอนนี้เนี่ย เราไปโฟกัสกับมหาลัยค่อนข้างเยอะ งบประมาณที่ลงไปผมเชื่อว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับกับอาชีวศึกษาเนี่ย ซึ่งจริงๆในภาคอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยเราขับเคลื่อนในเรารับจ้างผลิตก็จริงนะครับแต่เรา
อืม
ขับเคลื่อน ด้วยแรงงานเนี่ยมันจะต้องมีทั้งแรงงานสมองที่เป็นวิศวกรแล้วก็ ช่างเทคนิคจะต้องเพียงพอนะครับ
อืมอืม
บ้านเราเนี่ยขาดแคลนช่างเทคนิคที่มี skill ค่อนข้างมากนะครับหมายถึงว่าขาดแคลนอย่างมาก
อืม อืมอืม
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมองว่าความนิยมของ คนที่จะไปเรียน ไม่ได้สูงมากแล้วคนเก่งๆก็ไม่ไปเรียนเพราะว่าถ้าไปเรียนแล้วก็
ครับ อืม
เมื่อจบมาทำงานก็ตัวเองก็ไปอยู่ในฟังก์ชันที่อาจจะไม่ได้ถูกน้ำหน้าถึงตาใช่ไหมครับรวมทั้งรายได้เองก็อาจจะมีแกลบอยู่บ้างดังนั้น
อืม อืมอืม
ผมคิดว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้นอกจากส่งเสริม สนับสนุน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในส่วนอาชีวศึกษาแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องพัฒนาในเรื่องของรายได้กรอบรายได้ของคนที่จบทางด้านอาชีวะเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ในบรรดาโรงเรียนอาชีวะบ้านเราเนี่ยมี ปริมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือแล้วแต่จะวัดเลยนะฮะในทัศนะด็อกเตอร์ที่ที่มุ่งมาผลิตบุคลากร ด้าน ไอที นะครับโดยเฉพาะ การ ประกอบนะฮะ มีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับจริงๆทางด้าน ไอ ที เนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็
มีอิเล็กทรอนิกส์
แทบจะทุกวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยก็จะมีสาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม
ครับครับ แต่จริงๆทางด้าน ไอ ที เองเนี่ยณณปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรมทางด้านซอฟต์แวร์ทางด้าน ไอ ที เนี่ย มันกำลังบูมใช่ไหมครับจริงๆ
อืม
ผมเชื่อว่า น้องๆที่เป็นช่างเทคนิคที่เรียนวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยสาขาพวกนี้ก็จะเป็นสาขาที่ได้รับความนิยม
ครับ
แล้วก็จบมาแล้วเนี่ยก็สามารถมาทำงานมีงานหางานได้ง่ายนะครับ
ครับ
ดังนั้น ภาครัฐเองเนี่ยก็น่าจะสนับสนุนให้มีการพัฒนาบุคลากรทางด้านนี้ในอาชีวศึกษารวมทั้ง
อืม
ทางด้าน Cyber Security ทางด้าน Data Data Center ที่เราสามารถสร้างบุคลากรที่เป็น
อืม อืม
เอ่อช่างเทคนิคนะครับแต่มาทำงานทางด้านนี้
ครับ
ถ้าเกิดเรามีบุคลากรทางด้านนี้ค่อนข้างมากเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ เราไม่ขาดแคลนในภาคอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ หมดเวลาแต่ทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับว่าอาจจะต้องรบกวนด็อกเตอร์ มาให้ความรู้มาแนะนำนะครับว่า เส้นทางประกอบอาชีพนะทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านไอทีเนี่ยยังเปิดกว้าง ไม่ต้องไป ศึกษาอะไรนะครับฟังข่าววิทยุโทรทัศน์ก็เห็นว่ามันเป็นอุตสาหกรรมของโลก ซึ่งดูเหมือนเรา ยัง ให้ความสำคัญน้อยไป ต้องรบกวนด็อกเตอร์มาแนะนำแนวทางเหล่านี้ไว้ให้กับน้องๆวันนี้ขอบพระคุณด็อกเตอร์ครับขอบพระคุณหลายครั้งที่มา แชร์ประสบการณ์สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านเสกครับ
แล้วก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมครับ